วี แต่งงานกันนะ
เราแต่งงานกันแล้วไม่ใช่หรอ
มันไม่เหมือนกัน ครั้งที่แล้วเนี่ยแค่แต่งงานแค่แก้เคล็ด แต่ครั้งนี้พี่อยากจัดงานแต่งจริงๆ งานแต่งที่มาจากความรักของพี่ เดี๋ยวครั้งนี้นะพี่จะให้อาฉงเชิญคนทั้งตลาดมาเลย
อะไร ไม่อายแล้วหรือไง ไหนเคยบอกว่าอายที่ต้องแต่งงานกับผู้ชาย
ไม่อายแล้ว เดี๋ยวจะประกาศให้ทุกคนรู้เลย ต่อไปนี้เนี่ยจะได้ไม่มีคนมาจีบวีอีก
ก็เลยต้องขอแต่งงานด้วยขนมจีบ
จะจีบก็ต้องใช้ขนมจีบสิ
โหพี่ มุกเชยชะมัด สมแล้วที่เป็นตาแก่
แก่แล้วรักไหมล่ะ วี แต่งงานกับพี่นะ
อีกนานเท่าไร ก็จะรอ เจ็บสักเท่าไร เหมือนยังไม่พอ จะทำให้ใจของฉัน ลืมเธอสักที คำพูดมากมายที่ยังค้างอยู่ในหัวใจ และยังไม่มี โอกาสให้เธอได้รู้ข้อความเหล่านั้น ฉันก็แค่เพียงโอกาสสักครั้ง ให้ฉันพูดมันให้เธอได้รู้ ที่อยู่ภายในใจฉันเธอคนเดียวเท่านั้นที่ใจต้องการมอบให้เธอไปแล้วดวงใจของฉันแม้ต้องนานสักเท่าไรตัวฉันเองก็รอได้ขอแค่เพียงมีวันได้ใกล้เธอ จะรอเธอตรงนี้แม้ทรมานเธอเปรียบดังความหวังในชีวิตฉันทำให้ฉันมีแรงอยู่รอจะบอกคำนั้นขอแค่เธอกลับมารับฟัง ได้ไหมเธอ